This is ราชดำเนิน
And introducing our referee on stage, Mister Narin Pong Hiran. And now, ladies and gentlemen, introducing first, fighting out of the red corner, twenty-nine years of age. He stands at one hundred eighty centimeters tall and weighing one hundred forty pounds. He holds a record of seventy-two wins, twenty losses, and one draw. He is a former Top King World Series champion and former Channel seven champion and former Lumpini Stadium champion, representing Mahasarakham Province, Thailand. Let's hear it for ชูเจริญ ดาบรันสารคาม And his opponent, fighting out of the blue corner, twenty-three years of age, he stands at one hundred seventy-three centimeters tall and weighing one hundred thirty-nine point nine pounds. He a record of total fourteen fight, fourteen wins. He is a five times I F B A gold medalist representing Russia. Let's hear it for Ek Revolution Phuket.
ตามกันต่อครับคู่ที่สองครับ RWS Tournament สองพันยี่สิบสาม ในรุ่น Super Lightweight ครับ คู่แรกกรุ๊ป บี หนึ่งล้านเล็กเก็บสามแต้มไปแล้วครับ ดูคู่นี้ครับ คู่ที่สองกรุ๊ป บี ชูเจริญหรือว่าเอกครับจะคว้าแต้มตามหลังหนึ่งล้านเล็กไปครับแชมป์
น่าสนใจครับ ถือว่าเป็นกลุ่มที่ ใกล้เคียงกันเลยนะครับเรื่องของรูปร่างครับโอ้โหเตะขวายัดมาครับซ้ายคืนไปครับของท่านเอกครับ
เอาสิซ้ายกับขวาด้วยเดี๋ยวดูครับมีทีเด็ดแน่ๆแล้วครับแบบนี้ครับ
แล้วก็การที่เป็น นักชกในรูปแบบของมวยเข่าครับวันนี้นี่เขาจะพัฒนาขึ้นมาอย่างไรครับชูเจริญครับโอ้เตะขวาอีกทีครับ
โอ้โหเอกแม่มีหมัดแล้วครับท้าดวลเลยครับ จังหวะการออกแข้งออกหมัดของเอกนี่ทรงคล้ายๆกับมวยสมัครเล่นหรือว่าคิก Boxing ครับแชมป์
อืม น่าสนใจครับโอ
โอ้โห้
ย
ขวาลำนี้แน่นดีเหลือเกิน
ขวาอีกทีครับ วันนี้นี่ <laughs> หลายคนเริ่มห่วงว่าจะมีช็อต knock of the night คืนนี้หรือเปล่าครับ
อ่า เค โอ of the Night นี่มีแล้วก็ยังไม่รู้นะว่าจะได้หรือเปล่าถ้าไม่เข้าตาก็ต้องเอาไปรวมไว้สัปดาห์หน้านะ
ใช่ครับแต่ที่แจกแน่ๆก็คือ
โอ้
รางวัล Performance of the Night ครับนี่คือโบนัสที่เพิ่มเติมขึ้นมาครับ
อ่า
แจกแน่ๆครับสัปดาห์ละแสนครับ
ใครได้ไม่รู้แต่ว่ามีคนได้แน่ๆครับ เอาครับชูเจริญพยายามเปิดเกมเดินเข้าไปแหละครับ แม้ว่าฉายาของเขาจะเป็นขุนเข่าเมืองมหาครับแต่ว่าหลังๆนี่พอมีโอกาสได้ไปเดินสายชกทั่วโลกกับ Top King World Series แล้วได้แชมป์ด้วยครับทำให้สไตล์การชกเขานี่มีหมัดมีศอกเสริมเข้ามาครับ
อ่าครับน่าสนใจครับเตะขวาไปครับชูเจริญซ้ายขึ้นมาของเอกครับ ขยับต่อย ยังไม่โดนครับใครออกก่อนได้เปรียบนะมวยซ้ายกับมวยขวาครับ
อืม เป็นการชิงจังหวะแล้วครับขวาชูเจริญเอาโดนหมัดของเอกครับแล้วโต้ด้วยแข้งซ้ายยังบังได้ทันครับชูเจริญเอกเน้นหมัดครับซ้ายจิ้มไปที่ลำตัวแล้วก็ถีบย้ำไปที่เดิมชูเจริญเติมแข้งขวาขึ้นมาแล้วตั้งทุบด้วยหมัดครับ
ไอ้ครับเอาครับ รวบมาตีอีกทีครับแยกก่อนครับ กรรมการเตะซ้ายเกี่ยวแล้วก็คืนในแข้งขวาบล็อกได้ครับท่านั้นเอก
พอเป็นซ้ายแบบนี้ชูเจริญเดินเข้าไปอึดอัดแล้วครับ พอจังหวะเงยจังหวะง้างมันบังไม่ทันครับคนละทางนะครับเดินเข้าไปมันเข้าเหลี่ยมโอ้ยมาซ้ายชูเจริญต่อยได้เหมือนกันครับ
ขยับครับรอจังหวะสับศอกเตะซ้ายคืนไปครับ เอาครับมีเถียงครับมีเถียงครับท่านเอก
โอ้ศอกมาแล้ว แม่เกมนี้เหมือนถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับแต่ว่าต่างคนต่างออกต่างคนต่างโดนหนักๆแรงๆเดี๋ยวดูครับใครแกร่งกว่ากันโอ้ยศอกขวาชูเจริญมาแล้ว เอกยังนิ่งครับยังอยู่ได้
โดนแล้วมีเอียงเหมือนกันครับชูเจริญโอ้แต่จังหวะหลุดหลุดศอกหลุดอย่างดีครับลงโทษไม่ได้ครับ
โอ้
เตะซ้ายขวาคืน ขยับมาต่อยก่อนชิงออกก่อนครับ
โอ้ มีแทงซ้ายครับดักโยนสวยงามครับเอก ถือว่าเป็นนักชกรัสเซียที่ออกอาวุธ Muay Thai ได้แคล่วคล่องว่องไวครับแล้วก็น่ากลัวครับเอาเตะล่างโดนศอกขวาโอ้ยเมาโดนบางทีคอหักโอ้โห จบเกม จบยกแรกเลยครับสองนาทีห้าสิบแปดวินาทีชูเจริญดาบรันสารคามเอาชนะน็อกยกแรกคว้าคะแนนพิเศษหกคะแนนจากฝูงไปเลยครับ
โอ้โหจังหวะแขนพับเลยครับแต่ตอนนี้ฟื้นแล้วครับ
โอ้โห
โอ้นี่นี่แกยังงงอยู่เลยว่าโดนอะไรเข้าไปครับ
เออเจ้าตัวนี้ไม่รู้เรื่องแน่นอนแล้วครับว่าโดนอะไรครับแต่ว่าชูเจริญนี่ดีใจไปแล้วครับเป็นเกมยกแรกกับสามคะแนนพิเศษด้วย แม่หนึ่งล้านเล็กว่าแจ่มครับชูเจริญแจ่มกว่าแล้วครับเพราะว่าได้โบนัสครับขึ้นไปแซงเป็นจ่าฝูงในกรุ๊ปบีแล้วครับ โอ้ต้องชมกรรมการ ณรินทร์ป่องฮิรันครับเซฟเร็วมากเดี๋ยวมาดูภาพช้ากันครับ
โดนจังหวะไหนก่อนนี่ครับศอกเมาแล้วนะครับโอ
ศอกก่อน นี่โอ้โหอยู่กรรมการนี่ครับช้อนหัวไว้ได้ทันครับ
้ ย นี่ครับสับศอกครับแล้วก็ต่อยครับ
เมา โอ้โหเนี่ยหมดสติแล้วครับดูกรรมการครับ
ชื่นชมชูเจริญแล้วก็ต้องชื่นชมกรรมการด้วยครับ
อ่าชูเจริญไม่ซ้ำนะ
อ่า
เนี่ยปั้งแล้วปล่อยเลยครับเนี่ยครับเดินหนีเลย
นี่ครับ
โอ้แต่กรรมการชนินกรรมการนรินทร์นี่เร็วมากครับ เนี่ยปั้งแล้วปล่อยเลยครับไม่ซ้ำด้วย
ใช่ครับ
โอ้สุดยอดสปิริตครับกับแม่ไม้ Muay Thai ครับ
โอ้นี่ครับ
โอ้ย
เต็มรูปแบบครับ มีอะไรก็ใส่ได้เลยครับ
ขวาปัง
โอ้โห
โอ้โหดีคอไม่หลุดครับ
แล้วหลับเลยครับ
แล้วก็ตบลงไปกรรมการนับครับ
ปิด ปิดสวิตช์เลยครับ
อ่า ชูมือมั่นใจเลยครับขุนเข่าเมืองมหาครับ นักชกที่ชกมวยเพื่อพิสูจน์ฝีมือให้พ่อตัวเองยอมรับครับ
Ladies and gentlemen, after two minutes and fifty-eight seconds of the first round, we have a winner by way of knockout, red corner, ชูเจริญ ดาบรันส คาม
ชัยชนะครับเป็นนักชกจากเมืองมหาสารคามครับชูเจริญครับ โอ้สวยสดงดงามครับ ช็อตน้องเขานี่จะได้ลุ้นหรือเปล่าครับ